สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่องมงคลพระเครื่องทั่วไทยกันอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 41 แล้วนะคะพี่ๆ EP ที่ 41 มาในราคา 300 บาททุกรายการนะคะ พี่ๆค่ะ มีค่าจัดส่ง 50 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าพี่ๆพร้อมสะดวกโอน น้องจัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆค่ะ มาเริ่มกันช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆค่ะเบอร์โทร 082-453-5781 นะคะพี่ๆโทรหรือว่าไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะพี่ๆค่ะโทรด่วนหาน้องหรือว่าไลน์หาน้องเบอร์นี้ได้เลยนะคะ 082-453-5781 นะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ <coughs> รายการที่ 1 นะคะ เป็นพระหมากคำข้าวนะคะพี่ๆขาพระหมากคำข้าวนะคะ มาพร้อมกับลูกแก้วสารพัดนึกแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา รายการที่1นะคะพี่ๆขาน้องขออนุญาตซูมแป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆขารายการที่1นะคะ พระหางหมากคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ๆขาวัดท่าซุงนะมาพร้อม กับลูกแก้วแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะ รายการที่1นะคะพี่ๆขารายการที่1นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาถ้าพี่ๆชอบสนใจแอดไลน์น้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่1นะคะ มาต่อกันที่รายการที่2กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่2เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะพี่ๆขาเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆขามาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะคะ รายการที่2นะคะพี่ๆขารายการที่2นะ รายการที่2เลยนะคะพี่ๆขารายการที่2นะ มาต่อกันที่รายการที่3นะคะพี่ๆขารายการที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่ๆขาเหรียญลงยาหลวงพ่อรวยนะคะพี่ๆขารายการที่2ที่3นะคะพี่ๆขารายการที่3นะน้องขออภัยที่พูดผิดนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะ รายการที่3นะคะ มาต่อกันที่รายการที่4กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่4นะคะเป็นสมเด็จนะคะพี่ๆขารายการที่4สมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆขารายการที่4นะมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา สวยๆเลยนะ รายการที่4นะคะ มาต่อกันที่รายการที่5นะคะพี่ๆขา รายการที่5นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆค่ะรายการที่5นะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ น้องขออนุญาตซูมให้พี่ๆเห็นได้ชัดนะ รายการที่5นะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะข้างหลังแบบนี้เลยนะรายการที่5นะคะ มาต่อกันที่รายการที่6นะคะพี่ๆค่ะรายการที่6เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะรายการที่6นะคะพี่ๆค่ะรายการที่6นะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ๆค่ะรายการที่6นะคะพี่ๆค่ะรายการที่6นะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาข้างหลังแบบนี้เลยนะรายการที่6นะคะ มาต่อกันที่รายการที่7นะคะพี่ๆขารายการที่7เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ๆขารายการที่7นะท้าวเวสสุวรรณนะคะมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะรายการที่7นะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาข้างหลังแบบนี้เลยนะรายการที่7นะคะ มาต่อกันที่รายการที่8นะคะพี่ๆ รายการที่8นะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะคะรายการที่8นะ รายการที่8นะคะข้างหลังแบบนี้เลยนะ รายการที่8นะคะ มาต่อกันที่รายการที่9นะคะพี่ๆค่ะรายการที่9เป็น หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆค่ะรายการที่9นะเป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆค่ะรายการที่9นะคะพี่ๆค่ะรายการที่9นะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะมาพร้อมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะคะรายการที่9นะคะพี่ๆค่ะรายการที่9นะ มาต่อกันที่รายการที่10นะคะพี่ๆค่ะ <coughs> รายการที่10นะคะพี่ๆค่ะเป็น พระปิดตานะคะพี่ๆค่ะพระปิดตานะแต่น้องไม่มั่นใจนะคะพี่ๆค่ะน้องไม่ทราบที่นะ น้องไม่มั่นใจจริงๆนะคะพี่ๆค่ะเป็นพระปิดตานะ รายการที่10นะคะพี่ๆค่ะรายการที่10นะเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่10นะคะ มาต่อกันที่รายการที่11นะคะพี่ๆ รายการที่11นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะคะพี่ๆค่ะ ต่อกันที่รายการที่11นะคะพี่ๆค่ะรายการที่11เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆค่ะรายการที่11นะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะถ้าพี่ๆชอบสนใจแอดไลน์น้องขอดูรูปเพิ่มเติมหรือว่าโทรด่วนหาน้องได้เลยนะรายการนี้รายการที่11นะคะ มาต่อกันที่รายการที่12นะคะพี่ๆค่ะ มาต่อกันที่รายการที่12นะคะพี่ๆค่ะรายการที่12เป็นเหรียญพระพุทธชินราชวัดลานคานะคะพี่ๆค่ะเหรียญพระพุทธชินราชวัดลานคานะรายการที่12นะคะพี่ๆค่ะรายการที่12นะ พี่ๆเห็นชัดนะคะน้องพยายามซูมให้พี่ๆเห็นได้ชัดเลยนะรายการนี้รายการที่12นะคะพี่ๆค่ะรายการที่12นะข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่12นะคะ มาต่อกันที่รายการที่13นะคะพี่ๆรายการที่13นะคะ รายการที่13หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ๆค่ะรายการที่13นะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ๆค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะรายการที่13นะคะพี่ๆค่ะรายการที่13นะข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะข้างหลังแบบนี้เลยนะรายการนี้รายการที่13นะคะ มาต่อกันที่รายการที่14นะคะพี่ๆค่ะรายการที่14นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่14นะคะพี่ๆค่ะรายการที่14นะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะข้างหลังแบบนี้เลยนะ รายการที่14นะคะ มาต่อกันที่รายการที่15นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่15นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะรายการนี้รายการที่15นี้นะคะพี่ๆค่ะรายการที่15นะ ถ้าพี่ๆชอบสนใจโทรด่วนหาน้องได้เลยนะรายการนี้รายการที่15นะคะพี่ๆขาข้างหลังแบบนี้เลยนะ มาต่อกันที่รายการที่16นะคะพี่ๆขา รายการนี้รายการที่16นะคะพี่ๆขาพระผงสุพรรณนะคะพี่ๆขารายการที่16นะพระผงสุพรรณนะคะ ชัดๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่16นะคะพี่ๆรายการที่16นะ มาต่อกันที่รายการที่17นะคะพี่ๆรายการที่17เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่17นะเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆขารายการที่17นะคะพี่ๆขารายการที่17นะ มาต่อกันที่รายการที่18นะคะพี่ๆขารายการที่18เป็นพระนางพญานะคะพี่ๆขารายการที่18นะพระนางพญานะคะมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการที่18นะคะ มาต่อกันที่รายการที่19นะคะพี่ๆขารายการที่19เป็นหลวงพ่อละออนะคะพี่ๆขา รูปหล่อหลวงพ่อละออนะรายการที่19นะคะพี่ๆขารายการที่19นะ ถ้าน้องพูดผิดประการใดน้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่19นะคะ มาต่อกันที่รายการที่20นะคะพี่ๆขารายการที่20เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่20นะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาข้างหลังแบบนี้เลยนะ รายการที่20นะคะ มาต่อกันที่รายการที่21กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่21นะคะพี่ๆ เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะพี่ๆค่ะรายการที่21นะเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่21นะคะพี่ๆค่ะรายการที่21นะเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่21นะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ มาต่อกันที่รายการที่22นะคะพี่ๆค่ะ มาต่อกันที่รายการที่22นะคะเป็นรูปหล่อหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่22นะคะรูปหล่อหลวงปู่โตะนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะปี2500นะคะพี่ๆค่ะปี2500นะ รายการนี้รายการที่22นะคะ มาต่อกันที่รายการที่23นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่23นะคะเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆค่ะเหรียญฉลุหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะรายการนี้รายการที่23นะคะพี่ๆค่ะรายการที่23นะ มาต่อกันที่รายการที่24กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่24เป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆค่ะรายการที่24นะพระซุ้มกอนะคะ ชัดๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะข้างหลังแบบนี้เลยนะรายการนี้รายการที่24นะคะ มาต่อกันที่รายการที่25นะคะพี่ๆค่ะรายการที่25เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่25นะคะเหรียญฉลุหลวงพ่อเดิมมาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่25นะคะ มาต่อกันที่รายการที่26นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่16นะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ๆค่ะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจโลนะคะรายการที่26นะคะพี่ๆค่ะรายการที่26นะปี2508นะคะพี่ๆปี2508นะ มาต่อกันที่รายการที่27นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่27เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะรายการนี้รายการที่27นะคะ มาต่อกันที่รายการที่28นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 28 เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ๆคะเหรียญหลวงพ่อฉุยนะ รายการที่ 28 นะคะพี่ๆคะรายการที่ 28 นะ พี่ๆเห็นชัดไหมคะ น้องพยายามซูมให้เห็นชัดๆเลยนะ รายการนี้รายการที่ 28 นะคะ มาต่อกันที่รายการที่ 29 นะคะพี่ๆคะรายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะ รายการที่ 29 นะคะพี่ๆคะรายการที่ 29 นะ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมปี 2518 นะคะพี่ๆคะปี 2518 นะ รายการที่ 29 นะคะ มาต่อกันที่รายการที่ 30 กันเลยนะคะพี่ๆคะรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 เป็นหลวงปู่สุดนะคะพี่ๆคะหลวงปู่สุดนะวัดกาหลงนะคะพี่ๆคะรายการที่ 30 นะคะพี่ๆคะรายการที่ 30 นะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปี 2520 นะคะพี่ๆคะปี 2520 นะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคะข้างหลังแบบนี้เลยนะ รายการนี้รายการที่ 30 นะคะเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ มาต่อกันที่รายการที่ 31 นะคะพี่ๆคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะ รายการนี้รายการที่ 31 นะคะ มาต่อกันที่รายการที่ 32 นะคะพี่ๆคะรายการที่ 32 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ รายการนี้รายการที่ 32 นะคะพี่ๆคะรายการที่ 32 นะ มาต่อกันที่รายการที่ 33 นะคะพี่ๆคะรายการที่ 33 เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะงานลงยาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีงานลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะ รายการนี้รายการที่ 33 นะคะพี่ๆคะรายการที่ 33 นะ มาต่อกันที่รายการที่ 34 นะคะพี่ๆคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นพระคงกุเก่านะคะพี่ๆขาพระคงกุเก่านะ รายการที่ 34 นะคะพี่ๆขารายการที่ 34 นะ ถ้าพี่ๆชอบพี่ๆสนใจแอดไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมหรือว่าโทรด่วนหาน้องได้เลยนะคะพี่ๆขาเบอร์โทร 0824535781 นะคะพี่ๆขา 0824535781 นะ รายการละ300 บาททุกรายการเหมือนเดิมนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่34นะคะ มาต่อกันที่รายการที่35นะคะพี่ๆค่ะรายการที่35นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะวัดบางกระพร้อมนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะรายการนี้รายการที่35นะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะข้างหลังแบบนี้เลยนะมาต่อกันที่รายการที่36นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่36นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะรายการนี้รายการที่36นะคะพี่ๆค่ะรายการที่36นะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะปี2509นะปี2509นะคะ มาต่อกันที่รายการที่37กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่37เป็นพระยาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะพี่ๆค่ะเหรียญพระยาพิชัยดาบหักนะคะมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆชอบสนใจแอดไลน์หรือว่าโทรด่วนได้เลยนะรายการนี้รายการที่37นะคะ มาต่อกันที่รายการที่38นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่38เป็นเหรียญหลวง ปู่สุข เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่38นะเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะปี17นะคะพี่ๆค่ะปี17นะรายการนี้รายการที่38นะคะพี่ๆค่ะรายการที่38นะ มาต่อกันที่รายการที่39นะคะพี่ๆค่ะรายการที่39เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อคูณเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่39นะ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะปี2536นะคะพี่ๆค่ะ ปี2536นะ มาต่อกันที่รายการที่40นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่40เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่40นะเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ รายการนี้รายการที่40นะคะพี่ๆค่ะรายการที่40นะ มาต่อกันที่รายการที่41นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 41 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อหน่ายนะ วัดบ้านแจ้งนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะ รายการนี้รายการที่ 41 นะคะ มาต่อกันที่รายการที่ 42 นะคะพี่ๆขา ลองขออภัยนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ 41 นะ มาต่อกันที่รายการที่ 42 นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 42 เป็นพระลีลานะคะพี่ๆค่ะ พระลีลานะ รายการที่ 42 นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 42 นะคะ มาต่อกันที่รายการที่ 43 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 43 เดี๋ยวน้องขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ รายการที่ 43 เป็นพระร่วงลางปืนนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 43 นะ พระร่วงลางปืนนะคะ แบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาแบบนี้เลยนะ รายการที่ 43 นะคะ มาต่อกันที่รายการที่ 44 นะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตซูมแป๊บนึงนะ รายการที่ 44 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆขา พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะ รายการที่ 44 นะคะ มาต่อกันที่รายการที่ 45 นะคะพี่ๆ รายการที่ 45 เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดนะคะพี่ๆค่ะวัดช้างให้นะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 45 นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 45 นะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 45 นะคะ มาต่อกันที่รายการที่ 46 นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 46 เป็นพระสมเด็จนะคะ แต่น้องไม่ทราบที่จริงๆนะ พระสมเด็จนะคะ แต่น้องไม่มั่นใจจริงๆนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ 46 นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 46 นะ มาต่อกันที่รายการที่ 47 นะคะพี่ๆรายการที่ 47 นะคะ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะ รายการนี้รายการที่ 47 นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 47 นะ มาต่อกันที่รายการที่ 48 นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 48 เป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆค่ะพระพุทธชินราชนะ รายการนี้รายการที่ 48 นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 48 นะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะถ้าพี่ๆชอบสนใจแอดไลน์ได้เลยนะ รายการที่ 48 นะคะ มาต่อกันที่รายการที่ 49 นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 49 เป็น หลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆค่ะหลวงพ่อเงินนะรายการนี้รายการที่ 49 นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 49 นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 49 นะคะ มาต่อกันที่รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 50 นะคะรายการที่ 50 เป็นเขี้ยวเสือหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ 50 นะคะเป็นเขี้ยวเสือหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ 50 นะคะถ้าพี่ๆชอบสนใจแอดไลน์น้องขอดูรูปเพิ่มเติมหรือว่าโทรด่วนหาน้องได้เลยนะคะ รายการละ 300 บาททุกรายการนะคะพี่ๆขามีค่าจัดส่ง 50 บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆขาถ้าพี่ๆพร้อมสะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะ EP นี้เป็น EP ที่ 41 นะคะพี่ๆขาช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมเลยนะ 082-453-5781 นะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ